รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกำจัดจุดแข็งนะครับซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นที่ 50 แล้ว มาไกลจริงๆ โดยกติกาของรายการมีอยู่ว่าให้ทุกคนรวมตัวกันเป็นหนึ่งทีมแล้วก็ตอบคำถามให้ได้ทั้งหมด 10 ข้อ หากผิดแม้แต่ข้อเดียวเนี่ยก็จะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ แล้วก็ในทุกๆ 2 รอบเนี่ยเราก็มีการกำจัดจุดแข็งกำจัดคนที่แข็งกร้าวนิสัยไม่เข้าพวกออกไป แล้วก็อดรับรางวัลไปนะครับเรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด5ท่านกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดอลล่านะคะ ฝากผลงานด้วยนะคะ ฝากผลงานด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อทีมนะครับ ทีม The Music ผมร้องเพลงเพอมาก
สวัสดีครับ ผมชื่อสิน เป็นคนธรรมดาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแว่นจัง ตั้งแต่เกิดมาเรื่องเรียนก็ไม่เคยเป็นรองใครเลยค่ะ
ว้าวคู่เข้าแข่งขันที่เป็นปกติสุขนะฮะรบกวนแนะนำตัวด้วยครับ
A few moments later. 2,000 years later.
แหม่เรามีผู้เข้าแข่งขันรายการที่มากมายด้วย character จริงๆนะครับทุกท่านแล้วเข้ามาสู่คำถามแรกกันดีกว่านะครับ คุณดอร่าและพี่คุณเลยนะครับคำถามมีอยู่ว่าอัดยายซื้อขนมยายจะต้องอัดยายทั้งหมดกี่ครั้ง
เอะก็ต้องอาจยายตามจำนวนของราคาขนมสิคะ
ผิดนะครับคำว่าอัดในที่นี้เนี่ยหมายถึงค่าเงินในสมัยก่อน ไม่ใช่การอัดยายจริงๆนะครับ คุณดอร่า
เอออ๋อจริงๆ ดอลล่าเองก็รู้นะคะ แต่ว่าดอลล่าเนี่ยอยากจะให้เพื่อนได้มีคะแนนนำไปก่อนนะคะ
คุณทีมครับรบกวนสำรวมนิดนึงนะฮะเอาล่ะคำถามต่อไปนะครับ คุณจิม ตาคุณเป็นอะไรครับ
ตาผมเหรอ เอาตาผมก็ผัวยายดิ
ผิดนะครับ ตาของคุณเนี่ยเป็นพ่อของแม่คุณต่างหากนะครับ
เอาผมไม่รู้ไหม
น่าเสียดายจริง ๆ เลยนะครับทุกท่านจนมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครตอบคำถามของเราถูกเลยสักข้อ ต่อไปนะครับเรามาอยู่กับคุณสินนะฮะคุณมั่นใจในคำถามข้อนี้ไหมครับ
มั่นใจครับ
ถ้ามั่นใจแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดยคำถามมีอยู่ว่าเธอทำงานเหมือนเต่าเนี่ย มีความหมายว่ายังไงเหรอครับ
ทำงานเหมือนเต่างั้นเหรอครับ อืม เธอเดินแบบเหมือนเต่าหรือเปล่าครับ
น่าเสียดายนะคะแต่ไม่ใช่นะคะ คุณศิลป์คำถามในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงว่าเธอทำงานช้าเหมือนเต่าต่างหากน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับเนี่ย
โห คนธรรมดาแบบผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับ
คุณดูไม่ใช่คนธรรมดานะฮะ เรามาเข้าสู่คำถามที่สี่กันดีกว่านะครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่กับแว่นจังนะฮะคุณพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ครับผมด้วยคำถามมีอยู่ว่านะครับ ฟ้ารักพ่อ ฟ้าในที่นี้เนี่ยหมายถึงบิดาของฟ้าใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกเรามีพ่อเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ
ผิดอีกแล้วนะคะทุกท่านคำว่าพ่อในที่นี้เนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่ที่ส่งเสียเลี้ยงดูน้องฟ้าเนี่ยในเชิงชู้สาวนะฮะ
ใครคิดคำถามคะ
อืมแหมก็มันเป็นรายการบันเทิงเนี่ยฮะ คุณแว่นจัง ต่อไปนะฮะเราไปกับคุณแมวจังนะฮะ
ผ่านค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมยังไม่ทันได้เริ่มถามเลยนะครับ
ผ่านค่ะ
คนต่อไปกันเลยนะครับทุกท่าน เรากลับมาที่คุณดอร่าอีกรอบนึงนะฮะ คุณมั่นใจไหมครับ คุณดอร่า
มั่นใจมากค่ะ
ครับด้วยคำถามมีอยู่ว่าเก็บเงินไว้แต่งสาว ในที่นี้มีความหมายว่ายังไงบ้างครับ
ทำไมดอลล่าร์ได้แต่คำถามยากๆทั้งนั้นเลยล่ะคะ แต่ว่านะดอลลาร์เนี่ยทั้งสวยและฉลาดนี่นะ
จริงครับคุณโดราคุณสวยเสมอครับ
เซนคุณเป็นลูกแล้วนะ
ผมเป็นคนธรรมดาก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับ
โอ้ย
ใจเย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งแย่งกันจีบดอลลาร์เลย เดี๋ยวดอลลาร์จะตอบคำถามก่อนนะหมายหมายความว่าเก็บเงินไว้แต่งหญิงยังไงล่ะ
น่าเสียดายนะครับคำตอบของคุณดอร่าก็ถูกนะ แต่ว่าตอบถูกไม่ครบนั่นเองเพราะยังมีอีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือ การเก็บเงินไว้แต่งงาน หรือว่าสู่ขอเจ้าสาวนั่นเองนะครับ กลับมาอยู่กับคุณทิมอีกรอบนึงนะครับ คุณพร้อมนะครับ
ครับผม
ครับผมคำถามมีอยู่ว่าน้องชอบร้องตอนกลางคืน น้องเนี่ยกำลังรู้สึกอะไรอยู่ครับ
คำถามง่ายๆ น้องมันก็หิวอยู่เด้
ผิดนะครับ ในที่นี้น้องเนี่ยกำลังร้องเพลงกังนำสไตล์อยู่แสดงว่าน้องกำลังอารมณ์ดีสุดๆไปเลยแหละครับ
오빤 강남스타일.
คำถามอะไรวะเนี่ย
คำถามต่อไปนะครับ ถ้ามีคนทักว่าเห็นหนูไหมแล้วควรจะทำยังไงดีครับคุณศิลป์
อืม ก็ต้องวิ่งสิครับ ฟังยังไงก็ก็ต้องเป็นผีชัดๆอ่ะ
ผิดนะครับในที่นี้เราต้องเข้าไปช่วยเขาหาหนูสิครับคุณศิลป์นี่คุณจะไม่คิดจะช่วยเขาเลยเหรอครับเนี่ยใจร้ายจริง ๆ เลยนะ
ก็ผมก็แบบแค่แค่เป็นคนธรรมดาเนี่ยครับ การที่จะใจอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
แม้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 
ฟังแล้วปวดหัวเปลี่ยนพิธีกรด่วนค่ะ
แว่นจังใจร้ายอะอย่างนี้ผมก็ตกงานสิครับเนี่ย งั้นผมขอถามคุณต่อเลยนะครับคุณแม่นจังคำว่าไอศกรีมเนี่ยเขียนยังไงครับ
ก็ต้องสระไอออ่างสอสลากอไก่รอเรือสระอีมอม้าไงล่ะคะง่ายๆแค่นี้เอง
และคำตอบคือผิดนะครับ
ฮะ
มันต้องเขียนด้วยปากกายังไงล่ะครับ ต่อไปคุณแมวนะฮะ
ผ่านค่ะ
ยังไม่เริ่มถามเลยนะครับ
เฮ้ยรายการนี้มันยังไงกันคะเนี่ย
แม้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 ผ่านกันมาสองรอบไปเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันของเราเนี่ยก็จะไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับเนี่ย ต่อไปเราก็เข้ามาสู่ช่วงกำจัดจุดแข็ง
ถามคำถามอะไรของคุณเนี่ย ใครจะไปตอบได้ ไม่จำเป็นต้องถามแล้วกำจัดพิธีกรก่อนเลย
จริงขนาดคุณดอลลาร์ยังบอกว่าไม่แฟร์เลยอ่ะ
อะอันนี้คือหมายความ
ใครก็ได้เรียกผู้จัดการมาด่วนค่ะ
ท่านใจเย็นนะครับ นี่เป็นรายการสดนะคะ
นั่นสิรีบๆไปเรียกมาเลยนะนี่คุณพิมพ์กับคุณสิงห์ก็ปาด้วยกันสิ
เดี๋ยวสิผมก็เป็นแค่คนธรรมดานะ
ไม่ถูกไม่ธรรมดาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามคุณตั้งคำถามสิครับท่านใจเย็นนะเอ่อเอาเป็นว่าวันนี้เราพอไว้แค่ นี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาก่อนครับ